ศีลข้อสาม กาเมสุมิจฉาจารา หมายถึง ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การที่จะผิดศีลข้อสาม เราวัดจากองค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง หญิงหรือชายที่ไม่ควรละเมิด สอง มีจิตคิดจะเสพเมถุน หรือเสพกาม สาม ประกอบกิจในการเสพเมถุน กอจูบลูบคลำ สี่ ยังอวะอวัยวะเพศให้ถึงกัน เมื่อดำเนินการครบองค์ประกอบดังกล่าว ศีลข้อสามนั้นก็ได้ขาดทันที โดยส่วนใหญ่ การกระทำผิดในข้อนี้ คนส่วนมากมักจะนึกถึงการประพฤติผิดในกาม หรือการล่วงประเวณี อันเป็นการกระทำลามก ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียนนั้น คือการทำผิดลูกเมียเขา ซึ่งเป็นความประพฤติที่สังคมทั่วไปไม่ยอมรับ ผู้ที่กระทำจึงมีพฤติกรรมที่ปิดบังและซ่อนเร้น ผลที่ได้อาจจะได้รับในชาตินี้ หนึ่ง โรคภัยมาเยือน การมักมากในกามอาจทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อีกทั้งความเครียดจากการที่ต้องสับราง โกหก หลอกลวง ยังส่งผลร้ายต่อร่างกายและสมองอีกด้วย สอง พลัดพรากจากคนที่รักจริง ด้วยความที่เป็นคนหลอกลวง ไม่จริงใจ สุดท้ายก็จะได้ทำให้คนที่รักจริงๆ ค่อยๆตีจาก ทิ้งให้ฝ่ายสามีที่นอกใจ ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเดียวดาย แม้ในวันที่ต้องการคนดูแลมากที่สุด สาม อาจถูกปองร้ายจากผู้อื่น เพราะการกระทำแย่ๆ ที่เคยทำไว้กับคนอื่น จึงไม่แปลกเลยที่มักจะโดนปองร้ายจากผู้คนที่เคยถูกทำร้ายมาก่อน สี่ หากมีลูก ลูกก็จะไม่เชื่อฟัง ด้วยความที่ลูกได้เห็นตัวอย่างไม่ดี จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเป็นคนดื้อรั้น ทำตัวก้าวร้าว และไม่ให้ความเคารพ ห้า ชีวิตไม่รุ่งเรือง ยามที่มีปัญหา มักจะไม่มีใครยื่นมือมาช่วย มิหนำซ้ำ ยังอาจโดนเมียน้อยหลอก แล้วก็หนีไป นอกจากนั้น การผิดลูกผิดเมียผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการโกหกหลอกลวง คนที่ตัวเองรัก ก็จะส่งผลให้ถูกจับผิดในเรื่องอื่นๆ พูดสิ่งใดก็ไม่น่าเชื่อถือ เจ้านายหรือลูกน้องหมดความศรัทธา แม้แต่คนรอบข้างก็ไม่อยากจะเชื่อใจ ผลกรรมที่อาจจะได้รับในชาติหน้า หนึ่ง มีผู้เกลียดชังมาก เพราะการกระทำที่ผิดลูกผิดเมียเขา ย่อมสร้างความโกรธแค้นให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับผู้เสียหาย ผู้ที่ได้รับ คือมีศัตรูและมีคนเกลียดชังมาก ในข้อนี้ทุกคนก็ต้องเคยประสบมา แต่อาจเป็นเพียงเศษกรรม เช่น เวลาที่เรามีเรื่องขัดใจกับใคร และมีการโต้เถียง จะทำให้มองหน้ากันไม่ติด หรือบางคนอาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ไม่เป็นที่สบอารมณ์ของลูกน้องเป็นต้น สอง มีผู้คิดปองร้าย เพราะได้เคยสร้างศัตรู สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้อื่น ตัวอย่างเช่น นักเรียน บางคนเรียบร้อย ไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกับใคร แต่ถูกนักเรียนคนอื่นรุม ทำร้ายจนบาดเจ็บ อันนี้ผลที่เขาถูกทำร้าย ก็เพราะอดีตชาติเคยทำบาป ข้อกาเมสุมิจฉาจารา และที่ต้องบาดเจ็บ ก็เพราะได้เคยทำปาณาติบาตมานั่นเอง แม้กระทั่งสามีภรรยามีเรื่องระหองระแหง การใช้สายตาและคำพูดทำร้ายจิตใจกัน ก็ถือว่าเป็นผลของการกระทำอกุศลในข้อนี้เช่นเดียวกัน สาม ขัดสนทรัพย์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่ความฝืดเคือง เงินเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง ดังที่เราได้เห็น บางคนต้องเข้าโรงรับจำนำประจำ เพราะอดีตได้สร้างความไม่รู้จักพอนั่นเอง สี่ อดอยากยากจน เพราะการประพฤติผิดในกาม หรือการล่วงประเวณีนั้น เป็นการกระทำที่ตนเองเป็นผู้ไม่รู้จักพอ ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ แล้วยังไปเบียดเบียนผู้อื่น จึงเป็นการสร้างทางให้ตนเองต้องอดอยาก ยากจน ห้า เกิดเป็นหญิง เพราะการกระทำอกุศลกรรมบทในข้อนี้ จะเป็นไปแบบปิดบังซ่อนเร้น ไม่กล้าเปิดเผย การกระทำที่ต้องหลบเลี่ยงเช่นนี้ จัดเป็นอำนาจอ่อนแบบที่เรียกว่า สสังขาริก อันจะนำไปเกิดเป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศที่มีความลำบากมากกว่าผู้ชาย มีความอับอายในบางสิ่งบางอย่างมากกว่า มีเรื่องที่จะต้องปกปิดมากกว่านั่นเอง หก เกิดเป็นกระเทย ซึ่งเป็นเพศที่สังคมส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับ เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำ กาเมสุมิจฉาจารา ที่สังคมไม่ยอมรับนั่นเอง เจ็ด ถ้าเกิดเป็นชายก็จะเกิดมาในตระกูลต่ำ เพราะในขณะที่ตาย จิตจับอารมณ์ที่ดีและเป็นอำนาจของอสังขาริก คืออำนาจที่เด็ดเดี่ยวทำให้เกิดเป็นผู้ชาย แต่เหตุที่เคยประพฤติผิดในกามที่ยังให้ผลอยู่ จึงต้องเกิดในตระกูลต่ำ และมีผลทำให้ขัดสนทรัพย์ และความอดอยากยากจนก็ตามมา แปด ได้รับความอับอายอยู่เสมอ คือเป็นคนเปิ่นไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นที่ขบขันของคนอื่น พฤติกรรมที่แสดงออกไปจึงทำให้ตนเองต้องอับอาย เพราะเหตุที่เคยสร้างความอับอายไว้ให้ผู้อื่นนั่นเอง เก้า ร่างกายไม่สมประกอบ คือร่างกายพิการ หรือเป็นผู้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ผิดแผกแตกต่างไปจากคนอื่น เช่น มีความผิดปกติของอวัยวะบางส่วน อาจโตหรือเล็กผิดไปจากธรรมดา เคยมีข่าวว่าหญิงคนหนึ่ง มีอวัยวะเพศใหญ่โตผิดปกติ มีคนแห่กันไปดูมากมาย เพราะมีร่างกายไม่สมประกอบ ซึ่งอาจทำให้ได้รับความต้องการ ความอับอายตามมา ทั้งนี้เพราะอดีตชาติได้เคยร่วงเกินร่างกายของผู้อื่นนั่นเอง สิบ มากด้วยความวิตกกังวล เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำกรรมที่ต้องปกปิด กลัวว่าใครจะรู้เรื่องราวที่ตนเองกระทำมา จึงทำให้เกิดมาต้องเป็นคนที่มีความวิตกกังวล บางคนเมื่อมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบงานชิ้นหนึ่ง ก็จะมีความวิตกอยู่ตลอดเวลา จนงานนั้นสำเร็จ นักเรียนบางคนพอใกล้สอบก็เกิดอาการท้องเสียบ้าง ปวดท้องบ้าง แต่เมื่อสอบเสร็จ อาการปวดท้องนั้นก็หายไป สิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นผลของความเครียด หรือความวิตกกังวลนั่นเอง สิบเอ็ด พลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก เพราะได้เคยทำพฤติกรรมที่เหมือนกับการไปพรากผู้เป็นที่รักของผู้อื่น หรือผู้มีเจ้าของ จึงทำให้ได้รับผลต้องสูญเสียหรือพลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก เช่น ภรรยาที่เคยรักกัน กับสามี แต่ต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน จนต้องเลิกร้างไปในที่สุด หรือหนุ่มสาวที่ต้องอกหัก และแม้กระทั่งเด็กที่ต้องกำพร้าพ่อแม่ ล้วนเป็นผลจากการกระทำผิด กาเมสุมิจฉาจาราทั้งสิ้น อย่างไรก็ดี หากทำผิดข้อนี้หนักมากๆ ก็แน่นอนต้องตกนรก หากตกนรกแล้วยังเหลือเศษกรรม เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ก็จะไม่สมหวังในความรัก เกิดการพลัดพรากตลอดเวลา